สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนทุกทุกคนนะคะ นี่ก็จะเป็นการบูรณะนะคะ นี่คือชีวิตลุงพลป้าแตนนะคะ ไม่ว่าจะมีเหตุร้าย ไม่ว่าจะมีคดีต่างๆที่มอบให้ คดีเจ้าแม่สารพี คดีป่าไม้ คดีตัดต้นกฐิน ทุบหลักหลังนักข่าวจากใครก็ไม่รู้ที่มาแจ้งความใส่ร้ายใส่ความตั้งแต่เริ่มต้น แต่ลุงพลก็ไม่ได้หวั่นไหวนะคะ เอฟ ซี ลุงพลก็สู้ต่อนะคะ สู้ต่อจนมาถึงวันนี้ ก็ช่วยกันพัฒนาองค์ปู่ปริจิตรให้สวยขึ้นนะคะ ทุกคนยูทูบเบอร์แล้วก็บุคลากรของลุงพลก็พยายามช่วยกันอนุรักษ์ พยายามที่จะช่วยกันทำให้จำปาดงนะคะ ได้เป็นสถานที่ที่น่าท่องเที่ยวให้กับ เอฟ ซี ที่จะไปเที่ยวที่จำปาดงนะคะ พยายามบูรณะหรือว่าทำสิ่งสวยงามให้กับบริเวณองค์ปู่บริเวณรอบๆองค์ปู่นะคะ เอฟ ซี เห็นไหมคะ ขมักเขม้นช่วยกันสารพัดนะคะ ไม่ว่าคนที่ช่างใหม่ๆที่เขามากันก็ยังทำไม่เป็น ก็พยายามที่จะมาช่วยลุงพลทาสีนะคะ ทาสีแล้วก็บูรณะให้สวยงามนะคะ เห็นไหมคะ มีองค์ปู่ปริจิตร เห็นไหมคะ สง่างามสวยนะคะ ก็มีนักท่องเที่ยวต่อไปภายภาคหน้าก็จะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยนะคะ มาเที่ยวที่องค์ปู่ปริจิตรนะคะ มากมาย หลังจากจบคดีความไป มั่นใจนะคะ ดิฉันมั่นใจว่าจะต้องมี เอฟ ซี นะคะ มาสักการะบูชานะคะ หลังจากวันที่ ยี่สิบ ไปแล้ว ลุงพลก็จะมีสิ่งดีๆ เข้ามาอีกมากมาย ดิฉันเชื่อมั่นแบบนั้นนะคะ พวกเราต่อสู้กันมาตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ผ่านอุปสรรคมามากมาย ลุงพลกับป้าแตนก็ผ่านอุปสรรคมามากมาย ตั้งแต่ร้องห่มร้องไห้ ถูกใส่ร้ายป้ายสี จนมาถึงทุกวันนี้ อย่าบอกว่าลุงพลเนี่ยได้มาเพราะน้องเสียชีวิตมันก็มีส่วน แต่ถ้าคุณไม่เอาคดีความไปยัดเขา ถ้าไม่ไปสงสัยเขา ลุงพลก็จะไม่มีวันนี้เหมือนกันนะคะ เอฟ ซี แต่สิ่งที่ได้มาเนี่ย คือได้สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิต แต่สิ่งที่ไม่ดีก็คือต้องมาต่อสู้กับชะตาชีวิตของตัวเอง คือสู้คดีความต่อไปให้ถึงที่สุด เพราะว่าลุงพลยังไม่ได้รับความเป็นธรรมให้กับชีวิตของลุงเลย ลุงพลถูกใส่ร้ายป้ายสี ลุงพลก็จะต้องออกมาสู้เพื่อให้ชีวิตเนี่ย ปลอดภัยหรือว่าให้ชีวิตของลุงพลได้เป็นอิสระ จากการถูกใส่ร้ายว่าเป็นฆาตกรติดคดีสองแปดแปด นะคะพวกเราทุกคนเนี่ยเป็น เอฟ ซี ก็เป็นกำลังใจให้กับลุงกับป้า เสมอมานะคะเราจะไม่ไปไหนจนกว่าลุงพลจะพ้น มลทินนะคะ เอฟ ซี ต่อไปภายภาคหน้าก็จะมี เอฟ ซี เยอะๆมา เที่ยวที่องค์ปู่ปาริจิต นะคะ เอฟ ซี มาดูนางรำสวยงาม ถ้าใครอยากจะแก้บนก็สามารถติดต่อมาได้นะคะสามารถมีนางรำมารำเพื่อที่จะแก้บนนะคะเพื่อที่จะขอพรหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเพื่อที่จะให้เรา สำเร็จการงานและหน้าที่นะคะ เอฟ ซี อย่างที่เราขอองค์ปู่ปริจิตไว้หรือใครอยากจะ มีน้องหรือว่ามีน้องยากก็มาขอกับองค์ปู่ปริจิตของเรานะคะ เอฟ ซี เราพร้อม ที่จะช่วยลุง นะคะเราพร้อมที่จะเดินไปกับลุงทุกเส้นทางไม่ว่าเส้นทางตรงนั้น จะเป็นยังไงนะคะพวกเราเดินทางนี้มานานแล้วนะคะ เอฟ ซี เราก็จะต้องก้าวต่อไปด้วยกัน รักใคร่สามัคคีปองดองกันนะคะแล้วก็ลุงก็ พยายามที่จะบูรณะสถานที่องค์ปู่ปาริจิตแล้วก็รอบบริเวณก็จะมี สวนดอกไม้ นะคะมีต้นดอกไม้ สร้างหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเพื่อที่จะเป็นสถานท่องเที่ยวอย่างสมบูรณ์แบบ แล้วก็จะมี เอฟ ซี ที่เข้ามาสักการะบูชาองค์ปู่ปาริจิตนะคะ เราก็ มาขอพรด้วยนะคะ เอฟ ซี นับหลังจากวันที่ ยี่สิบ มาฟังคำพิพากษา น่าจะมีข่าวดีๆอีกหลายๆอย่าง แล้วก็ใกล้จะถึงวันบวงสรวง ทุกคนก็ขมักเขม้นนะคะขมักเขม้นพยายามที่จะนะคะทำความสะอาดบริเวณองค์ปู่ปาริจิต นะคะเพื่อที่จะให้ สวยงามแล้วก็จะมี ยูทูบเบอร์หลายๆท่านนะคะไปที่จำปาดง นะคะ วันที่สิบนะคะที่จะถึงแล้วนะคะอีกไม่นานนะคะ อีกไม่นานแล้วนะคะจะมีการ นะมีการบวงสรวง นะคะมีการบวงสรวงอีกไม่นานนะ เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้กับยูทูบเบอร์ทุกคนแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับลุงพลป้าแตนนะคะ เราจะสู้ไปด้วยกัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น นะคะ เอฟ ซี เห็นไหมคะ ทุกคนก็ช่วยกันนะคะ ก็มีตอนนี้ก็มีช่างพงนะมา หาลุงพลด้วยกับป้าแตนเพื่อที่จะมา เคลียร์ใจกับป้าแตนด้วยนะคะ แฟนของช่างพงก็มานะคะ ทุกคนที่เคยออกจากชีวิตลุงก็เข้ามาให้กำลังใจลุงพลนะคะ หลายๆคนที่คิดว่าตัวเองเนี่ยผิด แล้วก็มาขอโทษในสิ่งที่เคยกล่าวหาลุงพลอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็มาลุงพลก็ ไม่ว่าอะไรนะคะ ลุงพลก็ ไม่โกรธนะคะ ถ้าเราคิดในสิ่งที่ดี ลุงพลก็พร้อมที่จะให้อภัยทุกๆคนนะคะ เอฟ ซี นี่คือลุงพลนะคะอ่าสวยมากเลยนะคะ องค์ปู่ปริจิตรนะคะ องค์ปู่ปริจิตรสวยมากๆ สวยงามนะ สวยงามจริงๆ เห็นไหมคะ สวยงามมาก แล้วก็ เหมือนแบบ ถ้าทำตลาดน้อยได้ก็ดีนะคะ เอฟ ซี สร้างตลาดน้อยขึ้นมา อยากให้ตลาดน้อยเหมือนบ้านกกอกที่ ลุงพลเนี่ยเคยไปสร้างให้มันมีความเจริญ เมื่อก่อนนี้ลุงพลเนี่ยสร้างตลาดน้อยที่ นะคะที่กกอกนะคะสร้างความเจริญให้กับ หมู่บ้านกกอกนะคะ แล้วก็ มี คนเฒ่าคนแก่ก็ไปเก็บหน่อไม้มาขายนะคะ ไปเก็บหน่อไม้มาขายก็จะได้กำไรถึงจะไม่ได้มากได้น้อย แต่ก็ได้เอาไปซื้อกับข้าวเพื่อไปทำ กับข้าว กินในครอบครัวเนาะเออแล้วก็ขายปลา นะเพื่อเอาปลาไปปล่อยนะคะขายนกขายหนู นะคะสามารถเป็นตลาดน้อยได้ ถ้าเกิดว่าที่จำปาดงเนี่ยนะคะมีตลาดน้อยก็ดีนะคะ เอฟ ซี นะคะมี กุ้งหอยปูปลามาตั้งตรงองค์ปู่ปริจิตรก็คงจะสวยงามเหมือนกันนะคะ เอฟ ซี นะ ช่วย ให้กับชาวบ้านหลายๆคน นะคะได้มีงานทำหรือว่าได้มีรายได้เสริมนะคะ เอฟ ซี คิดว่าเป็นสิ่งดีนะคะ ไม่ว่าลุงพลจะไปที่ไหนนะคะไปที่ไหนไปอยู่ตรงไหน พื้นที่ตรงนั้นนะคะพื้นที่ตรงนั้นนะ หรือว่าตำบลอำเภอตรงนั้นก็จะเจริญงอกงามสังเกตได้เลยที่แรกก็คือกกอกลุงพลก็จะมีแนวความคิดต่างๆนานาเพื่อที่จะ เออสร้างสีสันสร้างสรรค์ให้กับพื้นที่แถวๆนั้นเพื่อให้มีรายได้เข้ามาในหมู่บ้านเป็นสิ่งดีนะคะ เอฟ ซี เป็นสิ่งดีหายากนะหายากที่จะมีใครสักคนหนึ่งเนี่ยที่เขาความคิดที่แบบ แตกต่างจากคนอื่นเนี่ยคนอื่นเขาไม่ค่อยทำลักษณะนี้นะแต่ว่าลุงพลเนี่ย พยายามที่จะสร้างบูรณะต่างๆหรือ เอ่อพยายามที่จะหา รายได้มาให้กับชาวบ้านแถวๆนั้น นะคะ สังเกตได้นะคะ เราก็เป็นกำลังใจให้ลุงกับป้านะ แล้วก็ยูทูบเบอร์ทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้อยู่กับลุงพลตลอดเวลานะคะ ก็นะคะ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ